โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมซีเข็ดนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเห็น ID ผมเปลี่ยนไปไหมครับใช่แล้วครับผม ID ที่แล้วแม่งหายไปกับสายลมแม่งทุกคนผมก็เลยไม่ลงคลิปมา2วันนะครับทุกคนเอาจริงนะผมคิดถึงแบบเพื่อนๆมากเลย จริงนะครับผมแม่งไม่ได้ลงคลิป2วันคนดูไม่หายแน่ๆเลย ก็มาเป็นกับ ID ใหม่นะครับที่ไม่มีลูกรักผมเฟรุน <laughs> วันนี้ที่ผมลงคลิปดึกหน่อยนะครับผมพยายามไปเล่นด่านยากมานะฮะทุกคนเพื่อไปเอา ตั๋วกาชาตอนนี้มี12ไปแล้วนี่ แล้วเราไปเปิดตั๋วกาชา แต่คอนเทนต์หลักในคลิปนี้นะครับไม่ใช่ตั๋วกาชานะครับทุกคนมาดูนี่ อุ้ย5ดาวเยอะเกินวันนี้เราจะมาหารองเท้า ปีกเมฆใช่ไหมรองเท้าปีกเมฆผมมี5ดาวที่อัพไว้แล้ว24ชิ้นเพื่อนๆลองคอมเมนต์มานะครับว่าผมจะได้รองเท้าปีกเมฆทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับทุกคนโอเคก่อนอื่นเลยนะครับถ้าเสียงในคลิปนี้มีเสียงกระตุกกระตุกกระตักตักตักนั่นแหละฮะมันก็ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะครับอันนี้เป็นเสียงสดๆจากเครื่องโทรศัพท์ที่มันกากที่สุดในโลก มาครับผมจะมาเปิดละ ผมว่าผมได้ชัวร์ทุกเห็นไหมฮะสูตรนี้นะครับผมไม่เคยบอกใครมาก่อนนะฮะถ้าคุณไม่อยากได้ตัว ไอ้หัวแดงนะครับคุณเลื่อนไปที่ตัวหัวแดงแล้วคุณก็กดสุ่มนะฮะ เฟรุนก็จะออกแบบชิวๆนะแล้วผมจะหลับตาดูนะฮะทุกคน ทุกคนมายังฮะ มายังครับมายังครับ ทุกคนผมได้เฟรุนปะนานจัง อุ้ย เฟรุน2ดาวเอ้ย ไม่ใช่นี่นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาจัดอินอีกรอบนึงนะฮะทุกคน ผมว่ารอบนี้มันต้องมาแน่ขอเธอพี่ลูกรักผมมันจบเดือนแล้วผมทำใจนะฮะเพราะผมทำไม่ดีมันหายเองเพราะผมมันไปทับนะฮะ มันก็เลยบินไปกับสายลมนะครับทุกคน อุ้ย มาทำไมไว้เบาไปในจอนแม่งตัวขยะหรือไปย่อยทิ้งไปเดี๋ยวผมขายโชว์ฮะ ไอแชมเปญยังดีกว่าอีกนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผม ID ผมมันขาด รองเท้าปีกเมฆนะฮะผมมีรองเท้าปีกเมฆ แค่ หนึ่งข้าง เป็นไงล่ะแล้วใส่อัศวินนะฮะทีมผมแม่งก็แลกโคตรมหาหนักเลยครับทุกคนไอ้คริสต์มาสเนี่ยเราไม่ต้องไปขึ้นมันนะฮะเพราะมันก็ยังไงก็ได้เสื้อคริสต์มาสครับผม จะมา เอาเกียร์ชิ้นนี้มากกว่ารองเท้าปีกเมฆผม มาคอมเมนต์ทำไปเลยฮะ ผมขอเดาที่ผมจะสุ่มเองนะฮะผมเชื่อมั่นในดวงผมจะได้ประมาณ4คู่ ขอ4คู่ โอเคแล้วเรามาเปิดกันเลยอย่างแรกนะฮะต้องเตรียมเงินมาทั้งหมด 450,000 คูณ24เท่าไหร่ทุกคนผมแม่ง คันนี้กด10ได้ไง แล้วผมขอเครื่องคิดเลขด้วย ผมกาเกินไป 450,000 คูณด้วย24โอ้ใช้10,800,000โอเคผมมีอยู่19 ล้านนะครับทุกคน อุ้ยเยอะเกินผมมาแล้วฮะเราดูชิ้นแรกกางเกงยามค่ำจะเป็นรองเท้าปีกเมฆหรือเปล่า เปิ่มไอ้เสื้อตัวนี้มันย่อยทิ้งนะฮะไม่ดี มันมีแค่ค่าเลือดไม่มีต้านไม่มีหลบเลยครับต่อให้มีเลือดเป็นพันล้านมึงก็โดนสกิดตายอยู่ดีผมบอกเลย อุ้ย กากเหมือนกันอันนี้เห็น damage เยอะๆใส่โกโก้แต่ก็เลือดโดน ต่อให้ damage เป็นล้านมึงไม่ได้ตีมึงก็ตายฮะทุกคน อุ้ยแม่งดวงผมแม่งมาเกิน แม่งได้ชิ้นนั้นรัวๆเลยเฮ้ย เฮ้ยเกมบั๊กบอกว่าแม่งได้หมวกรัวๆเลยเฮ้ยหรือมันเป็นเพราะอัพถุงมือวะเพื่อนๆอัพถุงมือแล้วมันเกลือขนาดนั้นเฮ้ย ถุงมือล็อกหมวกชัวร์ ผมว่า ผมเป็นชิ้นดีกว่าเอาไปเอาแว่นตาดูฟามิโก้ อุ้ยได้แว่นตาฟามิโก้แม่งเกลือโคตรกากเลยเกลือที่เนี้ยเอาไปทำอะไรได้วะ ผมอัพจากวันจันทร์นะทุกคนถ้าผมไม่อัพวันจันทร์ไอ้โล่นี้มันพอได้อยู่นะฮะทุกคนถ้าเป็นแบบต้นเกมสายฟรีอย่างเงี้ยก็ใส่ไปก่อน อย่างเช่นผม แม่งผมไม่ฟรีแล้วแม่งเอ้ยเติมมา29 บาท อุ้ย มาหนึ่งคู่แม่งโคตรดวง มาแล้วครับใครทายหนึ่งคู่ก็น่าจะผิดแล้วนะครับผมก็คงจะน่าได้ประมาณสัก10คู่นะฮะ มาครับทุกคนเปิดต่อ เฮ้ยแม่งตุ๊กแก ไอ้เสื้อไอ้นี่แกเสื้ออัศวิน วิ อันนี้คือ sound effect ผมนะฮะก็มีเสียงตุ๊กแกเข้าอ่ะไอ้ชิ้นเนี้ยผมบอกเลยเป็นชิ้นที่โคตรไก่อย่าไปใช้มันนะฮะ ผมเกือบไปเรื่องขั้นไอ้เสื้อคริสต์มาสแล้ว เอารองเท้าป่ะ ผมว่าไอ้เกมมันล็อกไอ้หมวกเพิ่ม damage นี่เลยว่า หมวกสวินโคตรไก่หมวกปีกเมฆเนี่ย มงกุฎนี้พอได้เอาไปใส่ตัวพวกพีร้อยวิ่งรัวๆปึ๊บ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  มาครับเอาเสื้อยามค่ำเสื้อยามค่ำส่วนใหญ่เป็นรองเท้านะผมก็ดู ไม่ใช่รองเท้านี่ มันคืออะไรวะไอ้หัวไก่น่ะสมแล้วที่เป็นไก่ ขออภัยนะครับ <laughs> มาเว้ยรองเท้ามึงไม่ได้รองเท้า เช็ดแม่มึงแน่อะไรวะเนี่ย ทุกคนผมเพิ่งได้ชิ้นเดียวแม่งเหลือกี่อันแล้ว ไหนดูดิ เหลือ10ชิ้นแม่งเอ้ยว่าคนท้าย1อันแม่งถูกแน่เลย ใครที่ทาย1อันก็ยินดีด้วยนะครับว่าคุณจะได้ไปต่อหรือเปล่าแต่ผมว่าผมได้ ไอ้เสื้อนี้มันดีอยู่นะผมใช้อยู่ แต่แม่งแร่แมงกุมินผมโคตรหนักเลยนะผมใช้ชิ้นนั้นนะผมไม่มีโดนที่มันแบบบวกของแบบโจมตีรวมนะฮะผมมีแต่บวก พลังโจมตีกายกับพลังชีวิตไอ้เสื้อตัวนี้มัน ผมเคยย้ายในยุคโบราณ ใส่ไอ้ไก่แลบลิ้นยาวๆชุบชุบแบบยิงคมๆแต่ตอนนี้แม่งใช้ไม่ได้ละ เฮ้ย เวอร์40 ชิ้น ไม่ใช่24 ชิ้นแม่งได้รองเท้าคู่เดียวเหรอวะ ผมเกลียดได้หัวไก่ <laughs> รองเท้าผมหายไปไหนหมดแล้วพี่ ปรับ เฮ้ย เกมดีนี่กว่าไอดีกูได้รองเท้าเพิ่มมาคู่หนึ่ง ไอเห็นไอเกียร์ที่ผมแบบมี5 ดาวเยอะนะครับ ผมก็มีเทคนิคการฟาร์ม ไปฟาร์มที่ด่านที่ไหนวะ เหมือนจะฟาร์มด่านไอ้แบบ ที่มันมีตัวตลกอะครับ ทุกคน ที่มันน่าจะเป็นด่านบอสของตัวตลกที่มันมีตัวนักธนูยิงปิ้วปิ้วปิ้วนั่นแหละฮะทุกคนได้ปุ่มอันนั้น มันจะมีรองเท้า ก็แนะนำให้ทำP100เศร้าเลยพี่ เปิดต่อครับทุกคน ถ้าผมอุ้ยค่าทองแต่ผมไม่ใช้ไง ถ้าผมเสียงดังไปขออภัยนะครับทุกคนมันก็ดึกแล้วด้วยไงแต่บ้านผมไม่มีใครอยู่มีแค่ผมกับน้องเด็กกระโปรงคนหนึ่ง อุ้ย แว่นตาโดฟามิโกอันชิ้นสุดท้าย ทุกคนว่าผมได้อะไร ผมให้ทายในเวลา10 วินาที10ไปสุ่มเลย อุ้ย คนทาย1 ชิ้นผิดอักข่าวผมได้รองเท้ามา2คู่ เวทโก้โคตรเท่เลยเป้ นะครับผมจะเอารองเท้าไปใส่ให้ใครดี นะฮะ ผมว่าเมกุมินผมมันยังไม่ไหวว่ะทุกคนแร่มันหนักเกินผมคงต้องทำใจใส่รองเท้าไปก่อนนะฮะ แล้วส่วนไอโดนเนี่ยเราขอไปใส่อัศวินลาน <coughs> ทีมผมแบบได้แร่แบบคล่องๆหน่อย แต่ไม่รู้มันจะแรงไหมนะฮะเมกุมินผม มีชิ้นเดียวด้วยถอดมาเลยไอตัวนี้ผมเอาไปเล่นนันยากมา มันแจกฟรีนะครับทุกคนก็เอาไปแลกจากร้านค้ากิวหรือจะเอาแชมเปญก็ได้นะแชมเปญตึงเหมือนกันผมบอกเลยแต่ไอดีนี้ไม่มีแชมเปญ โอเค ผมว่าไอดีผมตึงขึ้นละ ก็ใครอยากแอดมาตบผมนะครับหรือมาลองเชิงก็แล้วผมเปิด UID ดี UID ให้ดูไม่ให้ดีเด้ โอเค ผมได้ละรองเท้า1คู่แม่งโคตรเท่เลยเมกุมินผม ส่วนอีกคู่ผมใส่ใครดีวะ ถ้าผมใส่ให้ไอตัวเนี้ย ไอแบบวิญญาณที่ผมบวกไป14 13ตัวนี่ว่ะกูบวกเองยังไม่รู้เลย เลือดมันจะเหลืออะไรโอ้8 ล้านกูโดนสะกิดตายไปเนี่ย เอาไงดีวะเพื่อนๆ ใส่แม่ง <laughs> ใส่แม่งเลยเฮ้ยไม่ต้องใส่ก็ได้ผมว่าแร่มันน่าจะเหลืออยู่มั้งครับ นั่นก็ใส่ไปใส่เดิม ผมเน้นเป็น damage แล้วฮะตัวเมื่อกี้ โอเคอันนี้ก็ใส่เป็นธนูไป แค่นี้ทีมผมก็จะโหดแบบสมบูรณ์แบบ ไอตัวนี้เปลี่ยนด้วยเลยแม่งเปลี่ยนให้หมด ไปครับใส่เป็นรองเท้าที่ได้มา2คู่แล้วผมค่อยไปหาต่อนะฮะทุกคนอันนี้ใช้ไปก่อน ย่อยหมดนะครับไอ้พวกนี้มันไร้ประโยชน์นะฮะทุกคน โอเคครับย่อยไปแล้วผมไม่ย่อยเอาคัมภีร์มารีค่าออฟสวยๆได้ปะ เอาไปที่ห้องทดลองนะฮะทุกคน ผมว่าผมติดคำนะฮะแล้วผมใช้คำว่าครับดีกว่านะ โอเคครับผมไอ้หมวกเนี่ยผมไม่ชอบผมทิ้ง ไม่ชอบก็ทิ้งซะ ก็เหมือนที่เขาทิ้งคุณไง อุ้ยเจ็บ เอาผมเรียควาขอพลังชีวิตไม่ก็เรียกว่า ต้าน skill ยังพอถูๆไต่ๆไม่ดีเอาจริงๆมันไม่ดีผมพูดไปงั้นแหละมาใครที่ add ผมนะครับทุกคน UID ตามนี้นะครับทุกคน 506F8512 เนี่ยโคตรเร็วๆดูไม่ทันก็แล้วแต่นะฮะ มาดูผม PVP สักหนึ่งตาก่อนที่จะจบคลิปนี้ อุ้ยทีมนี้ น่าจะโป ราชาโป <laughs> อันนี้เหมือนไม่ได้ดูนะฮะเพราะผมมาตบไก่ ผมจะปล่อยแค่ตัวเดียวเพื่อไปตบเขาไปเลยครับ เท่ปะล่ะ อุ้ยมันซูมหน้าจอไม่ได้หรอพีมันซูมได้แค่นี้ ยิงครับเปี้ยวอุ้ย skill โคตรเท่ กินหมักฝรั่งไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ แล้วก็โยนมาลูกบอลโยนลูกบอลใส่กระเด็นครับจังหวะนี้เด่นอีกหนึ่ง โดนอีกหนึ่ง แล้วก็แดกใหม่ครับ อุ้ยผมพูดหยาบเกินไปไหม ใครไม่ชอบก็ทำใจเพราะผมเป็นคนพูดหยาบไง <laughs> เอ้ย เฮ้ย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 ตัวผมกระเด็นมาเพื่อนๆ แย่ละผมโดนน้ำแข็งผมต้องอุ้ย ตายเลย ผมเอาไปอีกหนึ่งตัวไป อุ้ยทีมผมแร่ลดลงเยอะนะครับทุกคน ไอ้ควาผมอยู่แร่มัน800เซลลี่ตัวนี้300เมกุมิน400อัศวิน400วิญญาณ900ได้อยู่นะครับถ้าตีเฉลี่ยแล้วมันก็ประมาณ 3,000 ถึงไหมไม่รู้ <laughs> อุ้ย ตัวเดียวเก็บทั้งทีม อุ้ยแม่งเอ้ยผมปล่อยแล้วแม่งนานเกิน แม่งผมมันจบมันไม่ได้สักทีบอลแม่งใช้ไอเทมรัวๆเลย แล้วผมแถมให้สตาร์หนึ่งครับทุกคนคลิปอันนี้มันยังแบบ ไม่เพลิดเพลินกับการตีนะครับแล้วผมมาตีอีกที อุ้ยผมจะขึ้นท้องสองนะ มาเลยซ่อนเลน ผมไม่รู้ละใครผมตบได้ทุกคนตอนเนี้ย แม่งเอ้ยแต่ผมไม่มีเฟรุนว่ะแล้วผมหา50เพชรแล้วสุ่มเฟรุนโชว์ไหม รอคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนคลิปนี้ผมว่า ไม่น่าได้ผมน่าจะโดนแตกว่ะทุกคนแม่งมีทั้งเอเลนทั้งตัวบิน ผมไม่ได้พกการบินมานะครับทุกคน อุ้ยเขากดอมตะก่อนอย่างนี้ก็มีเชิงเขาเรียกว่า จังหวะนี้ผมจะสวน เอารอจังหวะดีกว่า รอจังหวะก็ แล้วแม่งเอ้ยสู้ไม่ได้เลย เขามีเฟรุนตัวตึงระดับประเทศ มีทั้งดูเดียสแม่งมึงสุ่มทีไม่กูแม่งไม่สูสีเลยไปครับจังหวะนี้เราพัดครับทุกคน แล้วกดไอเทมทุกอย่างที่เรามีอัดใส่บ้านเขา ไม่ตายเลยฮะ กดอมตะครับทุกคน แล้วเราก็มาดูชัยชนะของเรานะครับ อุ้ยผมสูสีอยู่นะเอาจริงอะ แต่มันผมไม่มีกันบินว่ะเฮ้ย ก็น่าจะโดนเขาตีแตก ไอ้กบบินแม่งรอผมแล้ว แม่งเหมือนทีมผมเวล2แล้วแม่งสุ่มให้เจอเวล10ใครแม่งคนสุ่มวะ ไหนดูดีเข้าหน่อยดิมันจะตึงสักแค่ไหนวะ โอเคเขาตึงผมยอมแพ้ โอเคครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ